เยอะเยอะ เยอะค่ะ
จับไว้ เลยกินนี่นอนไปยังไง ยุงบินตามหลังมา ไม่รู้ ใช่ยุงไหมเนี่ย โอ้ยุง เออ ไม่จับเลยเหรอ อ่า
ชิลมากครับเด็กแกร่งครับ
อ่า เออ อ่า อืม อ่าจะซิ่งแล้วนะครับ ซิ่งแล้วซิ่งแล้วซิ่งแล้ว อ่า ปวดขาปวดแขนครั้งแรกหนึ่งนาที
ยิ้มหน่อยลูกเอายิ้มหน่อยเร็ว
หนึ่งเดียว เอาไปแล้วแข่งกับพี่มด
ยิ้มหน่อยเร็วพี่มดแซงแล้วเร็ว พ่อเอาซิงซิง
ซิ่งไม่ได้คนไม่จับอะไรเลย
จับไว้นะ จับไว้ตกไว้นะ
นิ่งมากครับโอ้ย
โอ้ ย ง่วงนอนแล้วเนี่ย
อืม ยี่แปดดีแล้ว
กลับอีกรอบหนึ่งพอดี โอ
โอ้ย้ไม่ไหวแล้วคนอาการอะ
ยิ้มได้ไหมยิ้ม ถ้าสนุกตียังมายิ้ม
อยากหลับ
ยิ้มได้ไหมโอ้ยิ้ม
โอ้โหหน้าเดียวตลอดเลยเว้ย
หลับเหเลย
มัดโตกันนี่ยังบริเป็นซ้ำ
ฮะ
จากมัดห้างหนูไหม
เยอะเยอะ เยอะค่ะ
จับไว้ให้แน่น
เป็นยังไงบ้างครับ